รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อืม ข้าวมันไก่เป็นไง กินโชว์แม่งเลย ลุยนี่น้ำซุป อืม สะใจ น้ำจิ้ม เป็นไง เห็นไหม เออ ไข่ไก่ ไข่ต้ม ปึ๊บ ฟับ อืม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  เอา เฮ้ย ขอด้วยดิ
อย่าใส่เยอะนะมันเค็ม
อะไรก็ไม่รู้ แฟนยื่นให้ นี่อะไร
ซีอิ๊วดำไง
เสียดำ อืม ขนนี่มันอะไร ปึ๊บ ปั๊บ อือหือ ปึ๊บ เฮ้ย พริกไทยป่นหน่อยเว้ย นี่ ใส่ลงไป น้ำจิ้มไก่หน่อยเว้ย เอ้ย
ชิมก่อนนะ
เอาไอ้เหี้ยเอ้ย อือหือ ได้อยู่ เผ็ดเผ็ด เค็มเค็มไป โอเค ลงมือลงมือ นี่ เธอไก่มีอีกไหม
ไม่มีแล้ว
เอา
มีแค่เนี้ย
แฟนบอกมีแค่นี้ครับ แดกไป อย่าเรื่องเยอะ อืม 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 อร่อยจัด อืม อืม ร่อย อ๋อ มีอีกครับ
<laughs>
ดูแฟน
เอาไว้คดไง
อืม
ไก่นุ่มมาก
อืม ไก่นุ่มมาก อืม ไก่เล่นโยคะมา ก็เลยนุ่ม อ่า เธอเป็นพริกสดไหม
มี
ขอหน่อย อืม ผัก ต้องกินผัก หนอนมึงตกงานแล้วหนอนอ่ะ บอกเลย
หยิบเอาเดี๋ยวมันเสีย จะเอาเท่าไหร่หยิบออกไป
ใส่ช่วยให้เขา อ้าว
พอไหม
อือหือ
มันรู้สึกมัน
อือหือ อือหือ นี่ เป็นดุนเป็นดุน อือหือ กินดี อร่อย โอ๊ยไอ้เหี้ยแขนแขน น้ำซุป น้ำซุป ดุยของมาอร่อยอยู่ที่น้ำซุป อือหือ อือหือ เริ่มมูมามแล้ว เธอ
อืม
เพมเพิร์ดหน่อย นี่ ไง ทิชชู่ไม่พอนะ ปากกว้าง ฮัลโหล ปั๊บ อูสัตว์เผ็ดครับ อือหือเผ็ดครับ อือหือ อือหือ
อร่อยไหม นี่
ของหมดอ่ะ
เก็บไว้กินตอนเย็น
อือหือ อือหือ โอ้ผมครับ อือหือ ร่อยอ่ะ โอ้โห ยังไม่ได้ร้องขอเลยเนี่ย แดกเข้าไปครับ แดกให้หมดครับ แม่เป็นแม่ค้าครับ สอนมา กินกินให้หมดครับ เสียคนใหญ่เสียของเขาบอกมา อืม อืม หมับเขาให้ เธอไข่ไก่ไหม ไข่แดงไหม เอาไหม
อืม
อืม เอาให้ ปึ๊บ ข้าวมันไก่นี่ไม่ใช่ ทำจากมันนะ ผัดกับอะไรนะ
เนยกระเทียม
เนยกระเทียมนั่นนะ อร่อยเลยเงี้ยอืม
ไม่อ้วน
ไม่อ้วนด้วย ทำไมไม่อ้วนอ่ะ
ไม่มีมัน
ไม่มีมัน แต่มีเนยเนี่ย mini heart อืม อืม ไก่จะนุ่มต้องใช้สะโพกนะครับ เดี๋ยวใช้อก อืม อกข้างซ้ายนี่ไม่ได้เลย มันมีใจ เนี่ย เป็นไงล่ะ อืม อ่ะ ดูครับ แต่ละคำ โอ้โห อือหือ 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 น้ำซุปเนี่ยหวานมาก ไม่ได้ทำจากไก่ครับ ทำมาจากใจ แน่
อืม
ตอนนี้แฟนเริ่มเลี่ยนครับเดี๋ยวปล่อยมัน ผมไม่เข้าใจหรอก นี่ เราอะคนมีโลกสองใบอะ
ใบอะไร
ใบแรกเป็นคนครับ อ้าว ตกท้องช้างนะเฮ้ย ถามดิใบที่สองถาม
ไม่ถาม
อ้าว ใบที่สองครับ เป็นบ้า อืม อืม อุ้ย โอ้โห เกือบไปแล้วกู
อะไรอะ
ผัก ผักป่วย อืม
ดีที่กินไม่หมดเอาไว้เดี๋ยวหนูทำ สลัดไข่ต้ม
อืม
อยากได้ขนมปัง
อยากได้ขนมปัง อืม ปังไหน
ก็ขนมปังแผ่น ที่เซเว่น
อืม ที่เซเว่น แมคโครไม่ได้ ฮะ
เราไปได้เหรอ
คือ แฟมิลี่มาร์ทอะไรไม่ได้ต้องเซเว่น
ก็เซเว่นมันใกล้สุดอะ
อ๋อ
หมีจะไปซื้อใช่ไหม <laughs>
กินไปดีกว่า ปกติเนี่ยแค่นี้ผมกินแป๊บเดียวหมดแล้ว
ดูหมอพูดมาก
เออพูดมากแฟนบอกพูดมาก
กินแค่นั้นนะนี้หนูเอาไปทำสลัดไข่
อืม มีบังคับด้วยขืนใจ บอกงี้
อืม
เออ
น้ำซุป
พอแล้วแค่นี้กินไม่ไหวแล้ว อืม แต่ไก่นุ่มมาก นะครับ นะครับ อืม
เอาชาไหม
พอก่อน แม็กว่าไปพักก่อน เพชรพี่น้องเอ้ย อืม ถึง ถึงแล้ว น้ำตุ๊บไม่โดนเดี๋ยววะ ไม่โดน
อุ่นไหมอะ
อุ่นข้าวร้อนๆ โอ้ก็ดีพี่น้อง
เทใส่หม้อมา แป๊บเดียว
ขอเดือดเดือดขอเดือดเดือด เออเราก็นั่งกินตั้งนานเนาะ เพิ่งบอกว่าไม่ร้อน ออ ขอไฟแรงๆ เธอเร็วเครื่องติดเนี่ยเครื่องติดเนี่ย วัยรุ่นน่ะใจป่ะ แต่ไก่นิ่มมาก โอ้ ขดดูไก่ไปก่อนพี่น้องเอ้ย ระวังทาอยู่เออ อืม ดูไก่ก็หนีมนี่ อืม เอฟเฟกต์ลงหัวเลยโอ้โห พอง มาแล้ว
ร้อน
ใส่ลงหม้อ จากหม้อลงถ้วยครับ ปั๊บเข้าให้ ปั๊บเข้าให้ แล้วก็ ซดครับ ช้อนกลางกินร้อนช้อนกลางเป็นไง
ร้อนไหม
ได้อยู่ ร้อนโอเค กินร้อนช้อนกลางกันไป ปึ๊บ อ้าย ร้อย อืม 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 หมด หมดแล้ว อืม สดน้ำซุป อรรถรสอรรถรส อือหือ โอ้โห ในน้ำซุปนี่มี ขิงด้วย รู้สึกว่ากระชุ่มกระชวย ดีดเลยครับ อือหือดีดดีดชาเย็น อ่าเอ้ย อ่า ร้อย เฮ้ยไอ้แมงวันเนี่ยอีเดี๋ยวแม่ รังแกสัตว์กันอีก สักฝุ่นไหมอะเฮ้ย อิ่มว่ะ พอเหอะอืม ไม่ใช่กินนะกูเนี่ยพอเถอะ สัตว์ โทษทีครับบางทีพูดไม่สุภาพ โอ้ ขึ้นเลยฮะ เออ รายการนี้ไม่เหมาะสำหรับเด็กนะจ๊ะรู้ไหม เออ ของพี่แก่แล้วไม่เป็นไร ผมปีนี้เพิ่งบินจเพศนะ ย่า แก่แล้วผมอะโด น้ำซุปเนี่ยอร่อยจริงจังมากนะ แต่เดี๋ยวก่อนครับ ดูไก่ครับยังเหลือ เราอย่าครับ อย่าให้มันหลงเหลือฮะ แม่เป็นแม่ค้าครับบอกเสมอ เสียคนใหญ่เสียของแม่บอกล่าสุดครับแม่มันเบาหวาน เสียคนไง เบาหวานเลย อืม อืม ตอนนี้แม่อากาศดีขึ้นแล้ว เพราะว่า ผมดูแลแกดี อืม ข้าวผมแย่งแกกินหมดเลย ให้แกกินกับข้าวฮะ ไม่ขำไม่ขำ อืม พอแล้วอิ่ม กินแต่พออิ่มนะครับ จะได้ไม่อ้วนใจป่ะ เดี๋ยวก็มาบ่นอีกในโซเชียล กินเยอะอ้วนอ้วนค่ะ เออโอ้ โอเค ไปก่อนอิ่มละล้างจานอีก